คนรู้หรือเปล่าครับว่าทำไมทุเรียนต้นเล็กตั้งแต่เริ่มปลูกจนถึงอายุประมาณ 2-3 ปี เกิดอาการใบเหลืองไหม้แล้วก็ มีอาการที่ภาษาทางคนทำทุเรียนเขาเรียกว่าซันเบิร์น ในช่วงหน้าหนาวโดยเฉพาะคนที่อยู่ในภาคอีสานภาคกลางภาคเหนือนะครับส่วนใหญ่ก็จะเจอสภาวะในช่วงหน้าหนาวซะเป็นส่วนใหญ่ เหตุผลเนี่ยนะครับก็เพราะว่า ทุเรียนต้นเล็กเนี่ย ตั้งแต่บางคนก็ปลูกในช่วงฤดูฝนนะครับ พอเข้าฤดูฝนเนี่ย อาการดินที่มันชุ่มน้ำมากเกินไปจากฝนตกชุกเนี่ยทำให้ ระบบรากเนี่ยกินอาหารไปสะสมที่ลำต้นไม่ได้สะสมที่ใบไม่ได้ พอมาถึงเข้าช่วงหนาว เมื่ออากาศเย็นจัดนะครับระบบรากเนี่ยเขาจะกินอาหารไม่ได้เลย เพราะว่าความเย็นที่มันมากระทบบริเวณผิวดินเนี่ย ยิ่งรากทุเรียนเราเนี่ยยิ่งอยู่ระดับผิวดินอยู่แล้วเนี่ย มันก็ทำให้รากเนี่ย เกิดอาการช็อกเกิดการชะงักตัวนะครับก็คือไม่กินอาหารไม่ดูดน้ำไม่ดูดอาหารอะไรพวกนี้ มันก็เลยยิ่งทำให้อาหารที่เขาสะสมในช่วงตั้งแต่ฤดูฝนที่ผ่านมา จนมาเข้าฤดูหนาวเนี่ย มันมีน้อยเมื่อรากเนี่ยเอาอาหารมากินไม่ได้นะครับมันก็จะต้องดึงเอาจากลำต้นเอามาจากใบเอามาใช้งานนั่นหมายความว่าสารอาหารที่มันสะสมเอาไว้นี่แหละ ที่มันถูกเอาไปใช้จนหมด เมื่อมันถูกดึงนำไปใช้นะครับสิ่งที่มันเกิดขึ้นก็คือมันแสดงออกที่ใบ ใบเราก็จะเกิดอาการแห้งกร้านนะครับบริเวณขอบใบก็จะไหม้ หรือต้นใหญ่ที่อายุประมาณ2ปีถึง3ปีที่สะสมใบไม่พอสะสมอาหารไม่พอก็จะเกิดอาการเหลืองกร้าน นั่นก็คือเขาดึงอาหารออกไปใช้เกือบจะหมด จนบางครั้งเราก็เรียกกันว่าซันเบิร์นนั่นเป็นเพราะว่า อาหารที่เขาไปเลี้ยงเนี่ยมันเหลือน้อยนะครับมันสะสมน้อย นะครับมันก็เลยทำให้การสังเคราะห์แสงการกินอาหารการใช้งานของมันเนี่ย ยิ่งมีน้อยการสะสมยิ่งมีน้อยก็ทำให้ต้นออกอาการอย่างที่เราเห็น ซึ่งหลายคนก็เข้าใจว่าช่วงนี้เกิดมาจากหมอกหนา บางคนเขาก็จะบอกว่าเป็นราน้ำค้างซึ่งเอาจริงๆแล้วเนี่ยมันก็ไม่ได้เกี่ยวกันเลยนะครับน้ำค้างเนี่ยไม่ได้ใช่ตัวที่จะไปทำให้เกิดโรคเชื้อราได้ นะครับแล้วที่สำคัญที่สุดก็คือ พวกเราเนี่ยส่วนใหญ่หน้าหนาวเราก็จะไปอัดอาหารทางดินกัน พอเอาอาหารไปให้ที่ดิน รากเขายิ่งกินไม่ได้กินน้ำก็ได้น้อยกินอาหารก็ได้น้อยพอระบบรากเขากินอาหารไม่ได้เราให้อาหารทางดินมันก็ไม่มีอาหารมาเลี้ยงตัวเองมันก็สลัดใบครับแล้วก็ทิ้งใบต้นเล็กๆก็จะเกิดอาการใบไหม้กรอบแล้วก็ถึงขั้นเป็นก้านธูปแห้งบางคนก็ดูแลไม่ทันก็ตายทิ้งในที่สุด เพราะฉะนั้นเนี่ยในช่วงนี้นะครับอยากให้พวกเราทุกคนนะครับ โดยเฉพาะคนที่อยู่ทางภาคอีสานนะครับยิ่งเฉพาะโซนที่ มีอุณหภูมิค่อนข้างต่ำอย่างเช่น บึงกาฬหนองคาย อุดร เลย ขึ้นไปทางพิษณุโลก เชียงใหม่ เชียงราย กำแพงเพชร พะเยา พวกนี้เนี่ยจะเจอปัญหาในเรื่องของอุณหภูมิค่อนข้างจะต่ำเร็วนะครับ บางช่วงบางฤดูกาลก็ อุณหภูมิต่ำลงมาถึง 15 องศา 14 องศา บางฤดูกาลนี้อาจจะต่ำลงไปถึง 6 องศา เพราะฉะนั้นเนี่ยวิธีการแก้ที่ดีที่สุดนะครับ อย่างแรกคุณจะต้องทำการห่มดินให้เขารู้สึกมีความอบอุ่นมากขึ้นทำให้ระบบรากเนี่ยเริ่มที่จะกินอาหารได้ อย่างที่สองนะครับ แทนที่เราจะให้อาหารทางดินเป็นหลัก เราต้องเปลี่ยนใหม่นะครับ ต้องเอาอาหารมาให้ทางใบและลำต้น เคยผ่านประสบการณ์เรื่องนี้มาค่อนข้างเยอะ โดยเฉพาะที่พิษณุโลก ที่หนองคายนะครับพลวิสัย ที่บึงกาฬนะครับ ก็หลายแปลงที่เจอปัญหา แล้วเราก็ได้เข้าไปทำการแก้ไขโดยการใช้ชีวภาพของเราเนี่ยเข้าไปให้เขาเนี่ยฉีดทางใบให้เยอะที่สุด ปรากฏว่าผลลัพธ์ที่มันตอบมาก็คือต้นเขาสามารถอยู่ได้ เพราะว่าอาหารพวกนี้เขาเรียกว่าอาหารจานด่วน มันก็เลยทำให้มันกินได้ทัน เลี้ยงตัวเองได้รอด จนกว่าจะถึงเดือนประมาณสักกุมภาหรือมีนา ก็จะทำให้เขาเนี่ยอยู่ได้ แต่ถ้าคนอื่นที่ไม่ได้ใช้ชีวภาพหรือไม่ได้ใช้ฮอร์โมน ไปใช้ปุ๋ยเม็ดนะครับ ให้ทางดิน คุณก็จะเจอปัญหาว่าคุณแก้ค่อนข้างยากนะครับ ซึ่งหน้าหนาวเรารู้อยู่ดีว่า ฤดูนี้เป็นฤดูของใบไม้ร่วง ไม่ว่าจะเป็นพืชไหนก็แล้วแต่ ไม่ใช่แค่ทุเรียนนะครับ พืชทุกชนิด พอเข้าช่วงหน้าหนาวเขาก็จะสลัดใบทิ้ง เพราะเขาจะต้องเซฟตัวเองโดยการงดการคายน้ำนั่นเอง เพราะฉะนั้นเนี่ย ให้เราเข้าใจเรื่องนี้ให้ได้ ไม่ใช่ว่าพอไม่รู้ต้นสายปลายเหตุ ไม่รู้ที่มาที่ไป แล้วเราก็เข้าใจว่ามันเป็นเชื้อรา ไปเอายาเชื้อรามาฉีดมาฆ่ามาจัดการมาช่วย ช่วยยังไงก็ไม่ฟื้นนะครับ เพราะฉะนั้นเรื่องของช่วงหน้าหนาวให้พวกเราเนี่ย ไปทำการบำรุงและก็ดูแลเขาโดยการให้อาหารทางใบให้เยอะที่สุด ข้อมูลนี้ อาจจะไม่ถูกใจสำหรับใครหลายๆคน แต่ผมผ่านประสบการณ์เรื่องนี้มาหลายปี เพราะฉะนั้นถึงจะเอามาเล่าให้พวกเราได้ฟัง แล้วก็ได้ทำความเข้าใจ ถ้าหากว่าข้อมูลที่ผมพูดเนี่ยมีประโยชน์นะครับ ฝากช่วยแชร์ ช่วยไลค์ เป็นกำลังใจให้กับ ทีมงานของจิตบริสุทธิ์ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ